ต้าเจียห่าวสวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเราซื้อส้มๆกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในเทอม 2 กันแล้วนะคะ เทอม 2 คลิปแรกเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ที่เพิ่งเรียนไปในเทอมที่แล้วนะคะ เทอมที่แล้วเรียนอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เทอมที่แล้วเรียนคำศัพท์อะไรบ้าง ไปดูคำศัพท์กันเลยค่ะ บทที่ 1 นะคะ เราเรียนกับคำว่าร่างกาย ร่างกายในหนังสืออยู่หน้า 8 นักเรียนหยิบหนังสือขึ้นมาเลยค่ะ แล้วเปิดไปหน้า 8 พร้อมๆกัน เราจะได้เรียนคำศัพท์ร่างกายพร้อมๆกัน แล้วก็ไปทบทวนคำศัพท์ร่างกายพร้อมๆกันเลยค่ะ มาที่คำศัพท์บทที่ 1 กันเลยค่ะ คำศัพท์บทที่ 1 คือเรื่องร่างกาย ร่างกายนะคะ ดูคำศัพท์กันเลยค่ะ คำศัพท์แรกคำว่าเหรินเหรินเหรินแปลว่าคน คำต่อมาโขโขโขแปลว่าปาก คำที่สามหยาหยา ฟันหยา ฟันเฉอเฉอ ลิ้นเฉอเฉอ ลิ้น อีกรอบนะคะ คำแรกเหลินเหลิน คนโขโข ปากหยาหยา ฟันเฉอเฉอ ลิ้นค่ะ คำต่อมาโถโถ แปลว่าหัว โถ หัวเอ๋อตัวเอ๋อตัว แปลว่าหูโฉโฉ แปลว่ามือ ปี ปี แขน ปี แขนเจียวเจียว เท้า เจียวเจียว เท้า อีกรอบนะคะโถ หัวเอ๋อตัว หู เอ๋อตัว หูโฉโฉ มือ ปี ปี แขน เจียว เจียว เท้าค่ะ ต่อมา อยู่ในร่างกาย เหลิน นะคะ เวลาเราพูดนะคะ เราจะพูดคำว่า อยู่ในร่างกายเหลิน เหลินเหลิน เหลินที่แปลว่าคนนะคะ เหลินเหลิน เหลินเหลินนะคะ เหลินเหลินแปลว่าคนนั่นเอง เวลาเราจำนะคะ เหลินนะคะ อยู่ในร่างกายเหลิน อยู่ในร่างกายเหลินนะคะ โอเคนะคะ ทั้งส่วนของร่างกายก็คืออยู่ในร่างกายเรานะคะ
吧。好，那我们就开始喽。哪一个是耳朵？耳朵。
哪一个是头？头。哪一个是舌头？舌头。哪一个是脚？脚。哪一个是手？手。
ดูคลิปจบแล้วนะคะ เราก็จะไปบทที่2 บทที่2 เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวนะคะ นักเรียนเปิดหน้า 17 กันเลยค่ะ เจียถิง เจียถิง ครอบครัว เปิดหน้า 17 แล้ว เปิดต่อไปเป็นหน้า 18 นะคะ เรามาดูคนแรกเลย คนแรกจะเป็นใคร คนแรกคือ เยเย่ เยเย่ คุณอะไรนะ คุณปู่นะคะ เยเย่นะคะ เยเย่ คุณปู่คำต่อมา หน่ายนาย หน่ายนาย คุณย่าค่ะ คุณปู่เยเย่ คุณย่าหน่ายนาย เขาเป็นคู่กันนะคะ คุณปู่คุณย่า เป็นพ่อแม่ของคุณพ่อนี่นะคะ มา ป้าปะ ป้าปะ คุณพ่อค่ะ ป้าปะ คุณพ่อ จะคู่กับใครเลย ม่าหมะ ม่าหมะ คุณแม่ค่ะ ม่าหมะ คุณแม่ ต่อมา พี่ชายของเรานะคะ เก้อเกอะ เก้อเกอะ เก้อเกิดก็จะคู่กับพี่สาว เจี๋ยเจีย เจี๋ยเจีย พี่สาวนะคะเก้อเกิด和姐姐นะคะพี่ชายแล้วก็พี่สาว อันนี้จะเป็นคู่ของคุณพี่นะคะ คู่พี่ก็จะมีพี่ชายแล้วก็พี่สาวเก้อเกิดเจี๋ยเจียเก้อเกิดเจี๋ยเจีย คู่น้องก็จะมีตี้ติ ตี้ติน้องชาย แล้วก็เม่ยเหมยน้องสาวตี้ติเม่ยเหมยตี้ติเม่ยเหมยทวนคำศัพท์เรื่องครอบครัวกันค่ะ คู่ที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นคุณปู่กับคุณย่า เยเย่ แล้วก็นายนาย เยเย่นายนาย คู่ต่อมาจะเป็นคู่คุณพ่อนะคะ ป้าปะ ป้าปะ มาม่ะ มาม่ะ คู่ต่อมา เกอเกอะ เกอเกอะคู่คุณพี่นะคะ แล้วก็เจียเจีย เจียเจีย พี่สาว คู่น้องก็จะเป็นตี้ติ ตี้ติเหอ ไม่เหมย ไม่เหมย นะคะ มาในบทที่3นะคะ ในบทที่3เราก็จะเรียนแบ่งเป็น2บทด้วยกันนะคะ ในเรื่องธรรมชาติ ธรรมชาติ1กับธรรมชาติ2จื้อร้านอีกับจื้อร้าน二นั่นเองนะคะ ในส่วนของจื้อร้านอีธรรมชาติ1จะอยู่หน้า27นั่นเอง นะคะ เปิดไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ใน27คำว่าคำแรกคำว่า หัว หัว ดอกไม้ชู่ ชู่ต้นไม้ พร้อมกัน เย่ เย่ใบไม้ พร้อมกัน เหอแม่น้ำ หาย หาย ทะเล อีกรอบนึงนะคะ หัว ชู่ ลมแรงเลยชู่นะคะ เย่ มา เหอ แล้วก็ไฮ ทะเล นะคะ ต่อมา ซานภูเขา ซานภูเขาจะคู่กับสือก้อนหิน อีกรอบนะคะ ซานภูเขา แล้วก็สือก้อนหิน ต่อมา หัวไฟ ซุยน้ำ หัวไฟ สุยน้ำ จื้อร้านอี อีกรอบหนึ่งนะคะ ทบทวนจื้อร้านอีกัน จื้อร้านอีมีคำว่าอะไรบ้าง หัว ชู่ เย่ เหอ หาย ทะเล ซานภูเขา ฉือก้อนหิน หัวไฟ สุย น้ำ ต่อมา自然二บทที่ 4 นะคะ หน้าที่ 37 นะคะ บทสุดท้ายของเทอม 1 ของเราที่เราเรียนกัน คำแรกก็คือคำว่าเทียนทำท่าด้วยเงยหน้าขึ้น แล้วก็ทำท่านี้เทียนนะคะ แล้วก็ตี้ก้มหน้าลงแล้วพร้อมกับคว่ำมือนะคะเทียน ตี้ อาทิตย์ภาษาจีนว่ารื่อหรือไทยอะไรคะไทหยางไทหยาง แล้วก็หยุน หยุนเมฆนะก้อนเมฆ我是云我是云จำได้ไหมคะ แล้วก็เพลง พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งไทยางยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง ทุกคำมีเพลงหมดเลยนะคะ อีกรอบนึงค่ะคำแรกรื่อหรือคำว่าไทยางยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง คำที่สองหยิน หยินแปลว่า我是云我是云ฉันคือเมฆนั่นเองนะคะ ต่อมาเย่ เย่ดวงจันทร์ เย่ดวงจันทร์ ซิง ซิง ดาว ซิง ดาว หยี หยีฝน เด็กๆ ตอนปิดเทอมนะคะ เจอฝนทุกวันเลยนะคะเซี่ยหยู่เซี่ยหยู่แปลว่าฝนตกนะคะเซี่ยหยู่ฝนตก ก่อนฝนตกก็จะมีอะไรมาก่อนเลยเฟิงโหยเฟิงนะคะเฟิงก็คือลมนะคะ มีลมปุ๊บเราก็สันนิษฐานได้เลยว่าอุ๊ยถ้าฟ้าครึ้มมีลม หลังตอนนั้นก็จะมีฝนนั่นเอง นะคะ有风然后呢在下雨ก็คือฝนตกนะคะ พอเจอลมปุ๊บ หลังจากนั้นก็คือทำไมฝนตกเลย แต่ต้องดูฟ้าครึ้มด้วยนะ เผื่อแบบว่า มีลมเฉยๆแต่ว่าฟ้าไม่ครึ้มก็อาจจะไม่ตกก็ได้นะคะ มาสุดท้ายเลยพอฝนตกปุ๊บแดดออกปั๊บก็จะมีฉายหง ฉายหง มีกี่สีนะคะ ฉายหงสายรุ้งของเรามี 7 สีนะคะ เราได้ระบายสีไปแล้วนะคะ แล้วก็รู้ว่าฉายหงมีกี่สีแล้วด้วยนะคะ ในเทอมที่แล้วนะคะ เอาจบแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราเรียนคำศัพท์เทอม1กันไปเยอะแยะมากมายเลย เป็นสิ่งที่เราเคยเรียนมานะคะ ในเทอม2ก็จะมีหลายๆบทที่เราจะต้องเรียนกันด้วยนะคะ รอติดตามชมว่าคลิปในสัปดาห์ต่อๆไปของเราซื้อจะเป็นอย่างไรนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ ใจเจียน บ๊ายบาย。